ท่านผู้ชมครับ คุยกันหลานปู่ เป็นรายการทางด้านสังคม เพื่อปลูกฝังสถาบันครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานต้องรักกัน นะฮะผมก็จะคุยกับหลานผมเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่า เรื่องที่จะคุยต่อไปนี้เป็นเรื่องที่หลานเขาอยากรู้วันนี้หลานอยากรู้เรื่องอะไรไปฟังหลานผมถามครับ
สวัสดีครับ คุณปู่ครับ จริงไหมครับที่พ่อผมบอกว่าคุณปู่เคยเป็นพิธีกร เป็นโฆษก คุณปู่ไปฝึกมาจากไหนเหรอครับ
ที่พ่อของหลานบอกว่าปู่เคยเป็นพิธีกร เคยเป็นโฆษก นะฮะแล้วก็ อะไรอะไรอีกหลายอย่างนั้นจริงครับ ที่ปู่เคยเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นโฆษกและที่หลานว่าทำไมถึงเป็นได้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยโอกาสเปิด เมื่อโอกาสเปิดปู่ก็ไม่ละเลยที่จะคว้าโอกาสนั้น วันหนึ่งเมื่อปู่เป็นสมาชิกวงดนตรีลูกทุ่งรวมดาวกระจุยยังอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง เราก็นำวงดนตรีเนี่ย ไปแสดงจำได้ว่าที่จังหวัดสุรินทร์ แสดงรอบที่หนึ่งโอ้คนชอบคนรอบที่สองก็คนก็ชอบเพราะกำหนดไว้สองรอบ คนแถวนั้นเรียกร้องให้เปิดรอบที่สามเอาเราก็เปิดทำการแสดงในรอบที่สาม ปรากฏว่าพอโฆษก พิธีกรออกไป คนดูหน้าเวทีบอกว่าพูดเหมือนเมื่อกี้ที่ดู เขาก็ไม่กล้าออกไปหน้าเวทีอีก ปู่ก็ขันอาสาออกไปทำหน้าที่เป็นโฆษกเป็นพิธีกรในวันนั้น เป็นโฆษกพิธีกรหน้าวงดนตรี ปรากฏว่าก็ผ่านลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็มีคนมาสะกิดปู่บอกว่า ปู่เนี่ย น่าจะไม่มีอนาคตทางด้านการเป็นพิธีกร คำนี้ ปู่ไม่ได้โกรธเขานะ ปู่กลับถามเขาว่าทำไมถึงเป็นไม่ได้ เขาบอกว่าที่เป็นไม่ได้เพราะปู่พูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น ซึ่งเขาก็ตำหนิมาว่างั้นเถอะ ปู่ก็ยกมือไหว้ขอบคุณเขาบอกขอบคุณมากที่บอก ไม่ได้ไปโกรธเขาครับ ใครตำหนิเราอย่าไปโกรธเขา เราต้องฟังเพื่อเขาเป็นกระจกสะท้อนภาพให้เรา ตั้งแต่นั้นมา ปู่ก็เริ่มฝึกการพูดซึ่งเป็นพื้นฐานของการเป็นพิธีกร เอาแล้วปู่ไปเรียนมาจากสำนักไหน ปู่ก็ไปที่สนามหลวง สนามหลวงในสมัยก่อนเนี่ย เป็นตลาดนัดค้าขาย เหมือนที่เขาย้ายมาที่สวนจตุจักรในปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยเขาค้าขายกันที่สนามหลวง ปู่ไปทั้งวันเลย ไปทำอะไรไปเรียนฝึกพูด ปู่ก็ไปดูแอบดูพ่อค้า เวลาเขาพูดขายของเวลาเขาพูดกับลูกค้าทำไงให้ลูกค้าเนี่ยถูกใจ ปู่ก็เดินไปดูเขาประกาศขายของ29 บาททุกชิ้นเลยเพ่ขอเชิญก้าวเข้ามาเลยครับเพ่ แล้วปู่ก็ไม่เข้าใจทำไมเขาทำเสียงแบบนั้น ปู่ก็ฟังเขา แล้วก็มาวิเคราะห์ และที่สำคัญที่ปู่อยู่นานที่สุดคืออะไร คือสมัยก่อนเนี่ยเขามีคนเล่นกล เล่นกลก็เหมือนวิทยากลปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าเขามีงูเห่า กัดกับพังพร เดี๋ยวเขาเอางูเห่ามาโชว์พังพรมาโชว์นะเสร็จแล้วเขาก็ ประกาศขายพระ พระองค์นี้นะครับผมได้มาเนี่ยรอดจากงูกัดมาเพราะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาก็เดินบอกว่าเราก็ รอบนี้99 บาทนะครับถ้าใครอยากได้ไปบูชาเขาก็เดินรอบเขาก็ขายได้ประมาณ20 องค์ นะแล้วเขาก็เล่นไปสักพักเขาก็พูดใหม่ บอกแหมเนี่ยท่านที่ชมอยู่รอบๆเนี่ยบางคนก็มีเงินเยอะแต่บางคนก็มีเงินน้อย อยากจะได้ไปบูชา ก็เพื่อให้ท่านได้ไปบูชาเอ้ารอบนี้50 บาทครับอ้าวคนที่ซื้อไปแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเขาก็ขายอีกรอบหนึ่งเขาก็มีความสามารถในการพูดแล้วก็มีจิตวิทยาแล้วก็มีศาสตร์ของการแสดงหลากหลายปนเปอยู่ในนั้น และปู่ก็เรียนรู้จาก คนจัดรายการวิทยุคนจัดรายการโทรทัศน์ แต่ว่าเวลาปู่ดูฟัง ปู่คิดวิเคราะห์ไปด้วยนี่จึงเป็นพื้นฐานที่ปู่เป็นโฆษกและพิธีกรโอกาสหน้าจะเล่าให้ฟังเพราะตอนปู่รับราชการปู่เป็นพิธีกรในงานต่างๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาโดยตลอดปู่ก็อยากจะให้หลานเริ่มฝึกพูดซึ่งการพูดมันมีตั้งหลากหลายชนิดแล้วปู่จะเล่าให้ฟังครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับคุณปู่ ไว้คราวหน้าผมจะมาถามอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ